คำถามยอดฮิตที่หลายคนสงสัย คริสเตียนกลัวผีไหม คริสต์วันละนิดเป็นรายการที่จะตอบคำถามยอดฮิตที่ผู้คนมากมายตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้า ที่เราจะหาคำตอบมาให้คุณได้รู้ ได้ฟัง และได้เข้าใจ คริสต์วันละนิด สื่อของชาวคริสต์ที่จะนำคำตอบมาให้คุณคลายความสงสัยกันค่ะ การกลัวผีไม่ใช่เรื่องผิดปกติของคนทั่วไปนะคะ โดยเฉพาะคนไทย เพราะมักถูกสอนว่าผีหรือวิญญาณเป็นเรื่องปกติที่จะอยู่ร่วมกับคน โดยเฉพาะที่พบกันบ่อยๆ นั่นก็คือการถูกผีอำ การถูกผีหลอก หรือการฝันถึงคนที่ตายไปแล้ว หรือที่ยอดฮิตก็คือว่าการฝันว่าวิ่งหนีผีค่ะ อันนี้เหนื่อยสุดจริงๆค่ะ และบางทีนะคะ ความฝันเหล่านี้ก็กลายมาเป็นตัวเลข หรือโชคลาภหรือเคราะห์ดี เคราะห์ร้ายเป็นต้นค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นชีวิตปกติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน เพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์อย่างเราให้เป็นลูกของพระองค์ ไม่ได้ให้เรามามีชีวิตร่วมกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว แต่เพราะเราถูกความกลัวที่ไม่มีเหตุผลเข้าครอบงำ และกลับคิดว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิต บวกกับความอยากรู้อยากเห็นเรื่องผีไม่หยุดไม่หย่อน ชอบดูหนังผี ฟังเรื่องผี เล่นผีหลอก และถ้าเป็นสายมูนะคะ อาจมาถึงจุดเลี้ยงผี เก็บผี หรือสารพัดซากมาบูชาค่ะ และปรนนิบัติวิญญาณเพื่อต้องการสิ่งตอบแทนเป็นต้น เราอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะคะ มาแล้วกี่ปีก่อนที่จะมาเป็นคริสเตียนคะ บางคน10ปี บางคน15ปี หรือบางคนก็มากกว่านั้น และเราแต่ละคนให้การผูกพันกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยลึกซึ้งขนาดไหน บางคนนะคะแค่ฟังเรื่องผี หรือก็ชอบดูหนังผีเท่านั้น แต่บางคนอาจจะบูชาผี มีรูปเคารพแทนวิญญาณต่างๆ ก็เป็นไปได้ค่ะ ทั้งสองปัจจัยนี้นะคะ คือระดับความยากที่จะออกมาจากอิทธิพลความเชื่อเรื่องนี้ค่ะ ส่วนตัวเองนะคะก็ไม่แตกต่างกับคนทั่วไปสักเท่าไหร่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดความคุ้นเคยกับความหมายของความน่ากลัวของคำว่าผีที่ว่ามนุษย์ไม่สามารถต่อสู้กับสิ่งลึกลับนี้ได้ เพราะว่ามันเก่งกว่าและอยู่เหนือมิติที่เราสามารถสัมผัสได้ มนุษย์เนี่ยจึงเห็นว่าผีมีบางอย่างที่เราต้องกลัว ผีบางตนให้ประโยชน์นะคะ ต้องดูแล ผีบางตนคุ้มครองมนุษย์ ผีบางตนต้องนับถือยำเกรง แม้แต่ผีบางตนก็ถูกยกให้เหนือกว่าผี หรือวิญญาณชั่วปกติ หรือที่เรียกว่าเทพ ศักดิเทพ และสิ่งที่มนุษย์นะคะ เอามาปะปนกันในเรื่องนี้ก็คือ วิญญาณของคนที่ตาย เราก็เอามาจัดระดับเป็นผีหรือเทพอีกด้วย พอเรามาเป็นคริสเตียนนะคะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีคริสเตียนอยากจะสารภาพค่ะว่าตัวเองยังกลัวผีเพราะว่าเท่ากับเรายอมรับว่าความเชื่อเราที่มีต่อคำว่าพระเจ้าชนะมารนั้นน่ะอ่อนแอนั่นหมายถึงเราเป็นคริสเตียนที่มีความเชื่อน้อยหรือเป็นคริสเตียนที่ยังไม่โตที่กล่าวมามันก็จริงนะคะแต่ขอครึ่งเดียวค่ะข้าพเจ้าจำได้ว่าครั้งหนึ่งนะคะเมื่อตนเองเดินเข้าไปในบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลามืดแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยย้ายไปอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งบ้านหลังนี้จึงว่างอยู่ไม่มีใครอยู่ซึ่งตัวเองเนี่ยต้องไปเฝ้าดูแลโดยอาศัยอยู่บ้านข้างๆนะคะคืนวันหนึ่งค่ะขณะที่ตนเองกำลังเดินขึ้นบันไดไปชั้น2ในบ้านหลังนั้นเพื่อไปเอาของบางอย่าง ภาพในภาพยนตร์นะที่เคยดูเนี่ยก็บังเกิดขึ้นค่ะเหมือนเรากำลังเข้าไปอยู่ในเรื่องนั้นเลย สักพักนะคะก็เริ่มนึกถึงห้องพระที่อยู่ชั้นบนเท่านั้นล่ะค่ะความกลัวผีก็เข้ามาอย่างรวดเร็วรวมทั้งบรรยากาศและความมืดที่เข้ามาเป็นองค์ประกอบทำให้ความกลัวเนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้นเลยทีเดียว ความกลัวนี้นะคะเข้ามาได้เพราะว่าเราค่ะเปิดประตูให้มันเข้ามาผ่านความคิดเรื่องวิญญาณผ่านทางความจำที่เคยดูภาพยนตร์สิ่งเหล่านี้ก็ประดังเข้ามาภายในเสี้ยววินาทีจนเราไม่สามารถจะไหวตัวทันที่จะปกป้องความคิดนั้นได้เลย ความคิดเหล่านี้นะคะมักอาจจะค้างอยู่ในคริสเตียนที่เคยอยู่ในครอบครัวที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาก่อน และการย้ายตัวเองออกจากเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยาก จากเหตุผลข้างต้นนะคะรวมทั้งหลายหลายคนเนี่ยอธิษฐานเอาผีเข้ามาให้ควบคุมตนเองหรือเชื่อว่าปกป้องตนเองได้นั้นเนี่ยแต่ว่าไม่ว่าจะออกจากสิ่งโกหกเหล่านี้ยากแค่ไหนก็ตามนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยกลับเป็นโอกาสที่ทำให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเหนือคำโกหกที่เราเชื่อมาโดยตลอดเช่นกัน แต่ความอ่อนแอนะคะเกิดขึ้นเมื่อใด ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็จะปรากฏเด่นชัดเสมอ ผีเป็นสิ่งที่เราคิดเองหรือเป็นความจริง ส่วนตัวนะคะเชื่อว่าเป็นไปได้ทั้งสองอย่างค่ะคือวิญญาณชั่วซาตานเนี่ยมีจริงและความคิดที่เป็นลบสกปรกความคิดชั่วร้ายความตายรวมทั้งภาพที่เห็นข้อมูลที่เราฟังเกี่ยวกับมันก็คือช่องทางที่วิญญาณชั่วนั้นน่ะเข้ามารบกวนเราได้ เพราะว่าความเชื่อเกิดเพราะการได้ยินมีพระคัมภีร์พูดไว้ชัดเจนนะคะว่ามีวิญญาณชั่วชื่อว่าลูซิเฟอร์เป็นทูตสวรรค์ที่กบฏต่อพระเจ้าและได้บันทึกการมีชีวิตความเป็นไปของลูซิเฟอร์ก่อนถูกผลักลงมาจากฟ้าสวรรค์และพูดถึงภาพสุดท้ายของมัน ในพระคัมภีร์นะคะอธิบายให้เราเห็นภาพว่าลูซิเฟอร์เนี่ยเป็นนายใหญ่ของวิญญาณชั่วทุกชนิดเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าซาตาน วิญญาณชั่วก็คือสมุนของซาตาน ผีมารต่างๆถูกอธิบายว่าเป็นวิญญาณชั่ว อยู่ในพระธรรมมัทธิวนะคะบทที่ 10 ข้อที่ 1 หรือผีโสโครกอยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่ 1 ข้อที่ 27 และทูตของซาตานอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 12 ข้อที่ 9 มีหลายคนสงสัยและถามว่าอ้าวถ้าเป็นแบบนี้พระเจ้าสร้างทูตสวรรค์ชั่วขึ้นมาทำไม แน่นอนค่ะคำตอบก็คือว่าพระเจ้าสร้างทูตสวรรค์และทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างนั้นดีเสมอ รวมทั้งลูซิเฟอร์ด้วย แต่ว่าความชั่วของลูซิเฟอร์คือสิ่งที่เกิดจากตัวมันเองในภายหลัง จากพระคำเอเสเคียลบทที่ 28 ข้อที่ 15 เขียนเอาไว้ว่า เจ้าก็ปราศจากตำหนิในวิถีการทั้งหลายของเจ้า ตั้งแต่วันที่เจ้าได้ถูกสร้างขึ้น จนพบความชั่วช้าในตัวเจ้า ส่วนการสร้างมนุษย์นะคะ พระองค์ทรงสร้างตามแบบพระฉายของพระองค์ เพื่อครอบครองสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาบนโลก แต่สำหรับทูตสวรรค์ของพระเจ้าเนี่ย พระองค์สร้างมาเพื่อปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า และหน้าที่ตรงนี้ทำให้ทูตสวรรค์ต้องมีความสามารถเหนือมนุษย์นั่นเองค่ะ นั่นก็หมายความว่าพื้นฐานการทรงสร้างระหว่างทูตสวรรค์กับมนุษย์จึงมีความแตกต่างกัน เหมือนกับพระคำของพระเจ้าที่กล่าวเอาไว้ว่า เนื้อสัตว์สี่เท้ากับเนื้อปลาก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกัน ดังนั้นวิญญาณมนุษย์เมื่อตายแล้วจึงไม่สามารถกลายเป็นผีได้ค่ะ เราจะรับมือกับผีได้ยังไงบ้าง สิ่งที่เราต้องเข้าใจนะคะ นั่นก็คือว่าความสามารถของมนุษย์เนี่ยยังถูกจำกัดด้วยเวลาด้วยสถานที่ และก็ศักยภาพฝ่ายวิญญาณ เวลาเราเดินทางไปไหนแต่ละทีเนี่ยเราไปได้ทีละแห่งถูกไหมคะ และยังต้องใช้เวลาใช้ยานพาหนะช่วยในบางครั้ง วิญญาณของเรานะคะก็ต้องอยู่แค่ภายในร่างกายเราเท่านั้น แต่วิญญาณชั่วไม่มีร่างกายเนื้อหนัง แต่อาศัยสิ่งต่างๆ หรือสามารถปลอมตัวให้เห็นเป็นรูปร่างได้ พระคำจึงเตือนไว้ในพระธรรมยูดาห์ค่ะว่า อย่าก้าวร้าวต่อมาร เทพ ศักดิเทพ เพราะเป็นสิ่งที่เราไม่เข้าใจคำเตือนนี้ ไม่ใช่ให้เราเคารพนับถือ หรือบูชามาร หรือเกรงกลัว แต่อย่าไปเขย่ารังมารค่ะ เพราะว่ามนุษย์ต่อสู้ไม่ได้ พระเจ้าเท่านั้นค่ะ ที่จะเป็นผู้จัดการได้ ขณะนี้นะคะ งานหลักของซาตานและสมุนที่ชั่วร้ายของมันเนี่ย คอยจ้องที่จะทำลายและหลอกลวงผู้ที่ติดตามพระเจ้า และนมัสการพระองค์ พร้อมทั้งโจมตีคริสเตียน ทำสงครามกับทูตสวรรค์ที่ดี รวมทั้งการล่อลวงโลกและทำทุกวิถีทางที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยไม่รู้จักพระเจ้าเพิกเฉยปฏิเสธหรือต่อต้านพระองค์จนหันมากราบไหว้บูชามันไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของความเชื่อศาสนาวัตถุนิยมค่านิยมหรือแม้กระทั่งความรู้ทางวิทยาศาสตร์ระบบของโลกระบบของดวงดาวสิ่งเหล่านี้มีผู้ควบคุมอยู่เบื้องหลังก็คือซาตานค่ะ เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์นะคะมันจึงกลายเป็นศัตรูที่ถูกนับว่าพ่ายแพ้พระเจ้าไปเรียบร้อยแล้วในพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อที่4กล่าวว่าพระองค์ผู้สถิตอยู่ในท่านทั้งหลายกลายเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลกดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะคือเคลื่อนความเชื่อไปเอาชัยชนะนั้นให้เกิดในชีวิตใหม่ของเราให้ได้เท่านั้นค่ะ ซึ่งในพระธรรม1ยอห์นบทที่2ข้อที่13ได้กล่าวเอาไว้ว่าเพราะโดยการเป็นลูกของพระเจ้าเราชนะมารแล้ว ดังนั้นถ้ามันมาคุกคามเราไม่ว่าจะรูปแบบใดนะคะทั้งผีอำความฝันความกลัวเราได้สิทธิ์ในการได้ชัยชนะของพระเจ้าผ่านการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ค่ะ การผูกมัดซาตานและวิญญาณชั่วที่มาคุกคามเราในทุกรูปแบบและสั่งให้ไปที่พระบาทพระองค์ด้วยความเชื่อและมั่นใจแม้จะอธิษฐานผ่านความคิดโดยไม่ออกเสียงก็สามารถเกิดสิทธิอำนาจได้นะคะ ดังนั้นไม่จำเป็นค่ะต้องใช้เสียงอันดังหรือว่าสั่นเครือเพื่อแสดงว่ามีอำนาจฝ่ายวิญญาณเพราะการอธิษฐานขับผีด้วยเสียงเช่นนั้นอาจเกิดจากความกลัวที่ค้างอยู่ในใจมากกว่าค่ะและให้เสียงเพื่อปลุกความเชื่อมั่นในตัวเองเพราะว่าเรากลัวผีเพราะเรายังไม่เห็นอำนาจของพระเจ้า ลองสู้กับมันในพระนามพระเยซูคริสต์นะคะเราจะรู้เลยค่ะว่าผู้ที่เราควรยำเกรงคือพระเจ้า พระองค์ผู้ซึ่งสามารถทำลายจิตวิญญาณได้เท่านั้นค่ะ ถ้าท่านยังมีคำถามที่ค้างคาอยู่ในใจอีกแล้วก็ส่งคำถามที่ยังมีข้อสงสัยเข้ามาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าคุณผู้ฟังอยากจะทราบในเรื่องใดก็สามารถเขียนคำถามที่อยากรู้เข้ามาได้เช่นกันค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคริสต์วันละนิดจะเป็นอีกสื่อหนึ่งที่ช่วยคลายความสงสัยให้กับทุกท่านได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ